สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกับผมเจ้าคุงกันมาต่อกับ Tomb Raider อีกครั้งนะนี้ดอทมี dolly มุมกล้องหมุนรอบตัวลาล่านี่ เป็นสิ่งที่ PC ทำไม่ได้ <laughs> dolly แบบว่าช้าๆรอบตัวตัวละครนี้ไม่ได้ <laughs> แล้วจะโชว์ทำไมวะเนี่ยโอเคต่อกับ Tomb Raider ดีกว่าไป ก็คือตอนนี้อะไรนะเดี๋ยวเราไม่ต้องอัพอะไรแล้วนี่หว่าใช่ไหมเพราะอัพไปหมดแล้วนี่เพราะงั้นตอนนี้นะก็คือว่าระหว่างที่เรากำลังไปหาข้อมูลที่สุสานอ่ะฮะเพราะปรากฏว่ากลุ่มของเรากลุ่มของเลเยสของโจนาที่กำลังซ่อมเรือเนี่ยถูกโจมตีแล้วตัวของเจ้าวิทแมนเจ้าด็อกเตอร์ที่ว่าเป็นนักค้นคว้าแล้วก็ตัวของอะไรนะ ชื่ออะไร <laughs> ลืมชื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคู่ขาวายของเราชื่ออะไรลืมละ อ๋อนี่ไปเลยใช่ไหมไป
We can cast off any time. Get on the boat when you're ready, and we'll head out.
ไปเลยเลเยส กับแซมใช่นั่นแหละก็คือตัวแซมก็ถูกจับตัวไป เพื่อไปบูชายัญอีก
Lara, what do you expect to find in there?
ครั้งนะ เราได้กลับไป ช่วย
Do you really want to know?
โดยการขี่เรือไปเพราะขี่เรือไปมันจะ
No,
ใกล้กว่าไง
but you should tell me anyway.
นะฮะ ไป
There's the soul of an ancient Sun Queen trapped in a dead body.
มีวิญญาณขอ งราชินี แห่งพระอาทิตย์นะฮะ
Her rage is what's causing these storms.
ความเกรี้ยว กราดของเธอทำให้มีพายุ
If we destroy the body, the storms will stop.
เกิดขึ้นและ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยนะฮะ
Right? And why does Matthias want Sam?
แล้วทำไมมัธ ยาต้องการแซมล่ะ
I don't know.
ฉันก็ไม่รู้
And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan.
ฉันกลัว ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องนั้น แหละอะไรเงี้ยเป็นแผนแปลกๆ
Yeah,
ของเขา
it is.
แน่นอน
But right now, crazy is all we got.
แต่ว่าตอนนี้ทุกๆอย่าง ที่บ้าที่สุดก็เราคงเจอหมดแล้วงั้นมาเริ่มเลยดีกว่า
So let's do this.
สุดท้ายเยเลเยสก็ยอมเรานะ มีเรื่องแล้วตั้งนานจะบอกบ่นจะกลับอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ยไม่เคยคิดจะช่วยกูเลย มึงว่ากูนี่ฆ่ามากี่ศพแล้วเกมนี้เนี่ย หลายศพแล้วพวกมึงฆ่าสักคนยังเนี่ย <laughs> โอเค มาแล้ว อ่ะ
All right.
ลูกซองโอเค
Let's go.
ไปกันเถอะ
No.
ไม่
I'll need you and Reyes to guard the main entrance while I go in after Sam.
ฉันจะ ให้เธอกับลายาสกับเลเยส
You going in there alone?
ป้องกันทางออกนี้ฉัน จะตามหาแซมเองจะไปคนเดียวเห
More people means more danger of being spotted.
รอ
I need you here taking out as many of those bastards as you can.
มันอันตราย มากกว่าถ้าเกิดโดนเห็นนะ ฮะ อาจจะเจอมากกว่านี้ อีกด้วยซ้ำ
It won't just be the Solari either. There'll be others.
เราไม่รู้ว่าพวกซาลิมันมีเท่าไหร่
The Samurai, the Queen's Stormguard.
และไหนจะซามูไร
Look, anything that's not me or Sam, shoot it.
พวก ผู้กันป้องกันอย่างนั้นอีกทั้งฉันและแซมอ่ะ
My little bird.
แหมนกน้อยจ๋า
This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye.
ไม่ใช่คำบา อย่าพูดคำลาสิจ๊ะ
We got your back, Lara.
เราจะช่วยเราจะคอยดูระวังหลังให้เธอเองละล่ะ จริงๆนะพี่ว่าตัวโจนาสน่ะเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคือแบบเหมือนกับคือแบบมีความคิดเห็นทางบวกต่อให้เรื่องราวเหตุร้ายแล้วแต่ก็คือทำให้เรารู้สึกว่ามันยังไม่จบอะเข้าใจป่ะแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยลาล่าพูดตั้งเยอะแต่บอกว่ามันไม่ใช่คำลา เดี๋ยวก็กลับมาอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดคำลาหรอกอะไรเงี้ยก็จริงนะพี่ก็ชอบนะตัวของโจนาสก็โอเคเลย เกลียดอีเลเยสคนเดียวแม่งเรื่องมาก นั่นแหละ <laughs> โอเคจะพูดทำไมเยอะแยะโอเค อันนั้นก็แค่ตัวละครเสริมๆไม่รู้ภาค2จะโผล่ไหมนะพวกตัวละครพวกนี้หวังว่าจะโผล่มาแล้วกัน ป่ะ แต่น้องบอกลาล่าเจอเรื่องมาเยอะน้องยังไม่เจอพี่ป๋อ Uncharted
She's still alive.
ในทันเดรกนี้เธอยังไม่ตายนี่ไง แล้วนั้นตะหมอนั่น
What are you doing, Whitman?
มาทำอะไรที่นี่นะวิทแมน
Who are these
นี่ใครอ่ะ
Storm God.
เป็น Stormguard คนเห
people?
รอ
They guard the monastery.
เขาเป็นคน ป้องกัน
They wait only to be introduced to their new queen
อะไรนะวิหารแห่ง นี้ฮะ เขาฉันจะ แนะนำให้รู้จัก
by the one who brought her back to us.
ราชินีคนใหม่อะไรเงี้ยเราจะพาเธอกลับมา โอ้ได้
Of course.
เยี่ยมเยี่ยม
I've encountered these archaic tribes before.
ในที่ สุดก็ได้เจอสิ่งอะไรอย่างนี้สัก ที
Let's get some awards, James.
จะได้รางวัลแน่ๆเลยเจมส์เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ
My name is Dr.
ฉันชื่อ ดร.
James Whitman.
เจมส์วิทแมน
I come to you in peace.
ฉันมาอย่างสันติพร้อมกับก๋วยเตี๋ยว
I bring you
เรือ
your new queen.
ข้าขอแนะนำราชินีองค์ใหม่ไม่ อ้าว
Your queen.
ราชินีองค์ใหม่
What is it in Japanese?
องค์ใหม่
Your
ญี่ปุ่นต้องพูดอะไรนะ ฮิเมะอะไรอ่ะเจา
Joe.
เรียบร้อย ไปแล้วกูเพ่นแล้ว อ้าวเฮ้ย ตามโอ้พายุมาลาลาช่วยด้วย แซม ลาลาแซมโอ้ยจะบ่นหากันเลย เราเตอร์วิทแมนก็ตายอย่างโง่ๆเลยสมน้ำหน้า นี่แหละการเชื่อคนแปลกหน้าเป็นเรื่องที่ผิดเฮ้ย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  ไม่ต้องหนีมึงไม่ต้องหนี ไม่ทันไหนวิทแมนไปไหนละ อ้าวหายไปเลย <laughs> ศพหายเลยทีเดียวอ้าวกลายเป็นกระดูกเลยโอ้ตาวิทแมนหายกลายเป็นกระดูกไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ โอเค ไปเราต้องตามไปใช่ไหม อ่ะ ฮึบ วิ ฮึบ เกือบกดสี่เหลี่ยมไม่ทัน เฮ้เราใช้จอยเล่นไงเราต้องเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีตัวอะไรอยู่ข้างบนไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมดีมาก โอเค อ้าวเจอกระดูกทำไมกระดูกมันเยอะจัง อึบอ่ะอึบอ๋อลำบากลำบนกูเหลือเกินฮึบ ให้เข้ามาที่ที่วิหารเพื่อตามหาแซม monastery พี่จะไม่ว่าแปลว่าอะไรน่าจะแปลว่าประมาณว่าวิหารอะไรพวกนี้แหละใช่ไหมพี่เขาจะผิดปะ มีใครไหมอ้าวมี มันใส่เกราะแล้วจะไปยิงเข้าได้ยังไงจริงปะ <laughs> ยิงไม่โดน ใช่มันใส่เกราะยิงไม่เข้าอ่ะ ดูดิ ก็ต้องลูกซองแล้วล่ะ นั่นแหละ มันยิงไม่เข้าจริงอ่ะนอกลูกซองก็หลัดจังหวะนี้ แปลว่า พักแปลว่าหลังจากนี้คงไม่ได้ใช้ปืนไม่ใช่ธนูแล้วล่ะเจอแต่พวกนี้ต้องลูกซองแล้วล่ะพี่ว่า หรือใช้ธนูไฟได้ธนูไฟอาจจะต้องใช้ธนูไฟ ไม่ก็ปืนเก็บเสียง แต่จะใช่หรือ เดี๋ยวนะมันเข้าไปประตูนี้ใช่ไหมสองตัวนั้น มันมาจากประตูเราต้องจุดไฟเผาโอเค อ่ะอุ้ยร้อน จุดไกลๆสิลาล่าจะมันจุดใกล้ๆทำไม เย้ พี่ก็คงกล่าวว่าเอาให้จบเลยแล้วกันเนาะแบบว่าจะได้ไม่ต้องค้างคาอะไรเกมนี้เนาะเอาให้จบเลยแล้วกัน ก็โอเคเข้าใจว่าน้องอยากดู GTA 5 ให้จบแล้วเดี๋ยวเอาหน้าทีละเกมทีละเกมพี่เล่นทุกเกมอยู่แล้ว
Oh shit. Don't make a sound, Lara.
โอเคให้ยังไม่ต้องสู้ใช่ไหม เพราะลักษณะว่าจะตีนเยอะ <laughs> ย่องมาก่อนแล้วกันเพราะดูท่าทางไม่ให้สู้มุมกล้องมันซูมใกล้ซะขนาดนี้ ไม่น่าจะต้องสู้หรอก อ๋อรอมันไปก่อนใช่ไหมเราค่อยข้ามไปเดี๋ยวมันเห็น โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย เอ้าเจอกองพอดีเยี่ยม ขอเลยแล้วกัน ไปเลยมั้ง ไม่เห็นด้วยเว้ยดีเหมือนกัน โอ้โหแม่งเพียบ เดี๋ยวนะแล้วเราต้องไปทางไหนต่อ อันนี้ก็ตันใช่ไหม อ๋อขึ้นนี้ป่ะอ๋อ ไอเราก็ไม่เห็นไงเราก็พยายามมองอยู่ พวกเราพี่เป็นคนตาไม่ค่อยดีอย่างนี้แหละอย่าคิดมากเลย มันใส่ก่อให้กันแล้วด้วยอ่ะจะไปสู้มันยังไงวะ ตีละครั้งเลยพี่เชิญครับพี่มองเย่ อ่ะก็อันนี้ทำโบราณใช่ไหมเป็นความโบราณนี่แหละเขาก็โบราณโบราณนี่แหละ เราอย่าไปสนเลยมาก เรามาช่วยเพื่อนเรามาช่วยคู่ขาของเรา เราปล่อยไว้ไม่ได้ แซฟเป็นของฉัน เฮ้ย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  มนุษย์ครับมนุษย์ครับเฮ้ยนายไปตามมันสิตัวเธอเกือบไป พูดญี่ปุ่นมาทีเดียว นั่นนี่โคเด อาริกาโตโกไซมัส <laughs> อย่ายิงกู ลบอาริกาโต โกเมนาไซ ชินเดชิเนโยโอโยชิเกเดลโอ้โหลงมาสักไกลทีนี้โอ้โห โอ้ โอ้ นมเปื้อนอีกแล้วกู อ่ะต้องเอาไงต่อไม่ตามมาใช่ไหม อาริกาโตโกไซมัส <laughs> แม่งมาด้วยเว้ย อ้าว stun stun กัน finisher finisher อ้าว stun stun finisher finisher เอา stun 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 finisher finisher มันไม่ตายเว้ยเออเรียบร้อย finisher บ้า บอเลยมันไม่
How can he be alive after all this time?
ตายอ่ะ เก็บครับ finisher ถ้าตูไม่ตายมี finisher ไว้ทำไมวะ จะบ้าเหรอเธอ ถือธนูไว้แล้วกันคือธนูมันก็ประหยัดประหยัดเพราะมันยิงทีเดียวเกราะแตกไง เราก็ยิงก่อนหนึ่งนัดแล้วก็ปืนอื่นยิงซ้ำเป็น trick ละมั้ง หนู เดี๋ยวอยากล่าหนู ไม่โดน เนี่ย ไม่ล่าก็ได้ เอาจริงคือธนูเป็นอาวุธที่ดีนะแต่ว่าเวลาไปเล่นพวก multiplayer ออนไลน์ยิงไม่ค่อยทันเลยจริงๆยอมรับถ้าใครเคยเล่นนะ เคยเล่นออนไลน์มาจะเข้าใจเพราะพี่เคยเล่นออนไลน์เกมนี้มาอยู่
Found on that Decaying body being the cause of the storm.
ยิงไม่ค่อยทันละ โอ เคมีอะไรนะ napalm bow นี่เอา
I know he must be talking about the last storm, but I don't understand what Jennifer has to do with this.
ไปแล้วอันนี้เป็น explosion อุ้ยขาด อีก เฮ้ยขาดอีก
She was the first.
4 เองเดี๋ยวไปล่าหนูไปล่าหนู มันได้นะมันได้ใช่มันได้พอดีเนี่ยยิงหนูมันก็ได้ซาวเซอร์เวทมา ใช่ไหมได้ปะ นั่น55พอดีใช่ป่ะ สุดยอดขอบคุณมากหนู เราจะไม่ลืมเธอเลย <laughs> อัพธนูแล้วกันอาจจะต้องใช้ธนูระเบิดในการช่วยสู้หละจังหวะนี้พี่ว่านี่อัพเลยครับ explosion แบบ arrow จะพูดว่า barrel ซะพี่ขอโทษ มา อันนี้ยิงทีขี้หักใน แล้วยิงไงครับยิงกด อ้าวแล้วยิงธนูระเบิดกดไง เดี๋ยวแล้วยิงไงยิงธนูระเบิด ไม่ได้อ่านเลยมันบอกว่าอะไรปะ เดี๋ยวนะมันกดไงอะพี่ไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อนArrow explosion arrow actually grenade line grenade trip for impact เดี๋ยวนะก็คือยิงไปตรงๆเลยเหรอหรือมันยังไงพี่ไม่เข้าใจ ทำไมเกมไม่บอกอะไรพี่เลย แล้วเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ว่าเอ้ยเราไม่คงไม่ใช่ธนูสู้เท่าไหร่แล้วล่ะยังเสริมอัพธนูต่ออีกเนาะอะไรเงี้ยก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ไม่ต้องใส่หรอกพี่ทำอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้หรอกเกมประเภทอย่างนี้ อาศัยความเมตของตัวเองล้วนๆที่ผ่านมา อุ้ยลมเยอะ โอ้โหอากาศไม่ค่อยจะดี คาดว่าจะต้องมีเรื่องแน่ๆโอ้โหลมแรง ไม่แซม อย่าไปกับคนแปลกหน้าแล้วกูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย instinct หน่อย ทางไหนอะ อ๋อนี่เอง ไม่เห็นเห็นแต่ลม ไม่ต้องห่วงจอรัสผมมาแล้วอ่าฮะ นะมีเรื่องแล้วเหรอ มีเรื่องกับเราอ๋อมันมีเรื่องกับเลเยกับโจนาสใช่ไหม มาสิไอ้เลว อย่าบวกเยอะเจ๊เดี๋ยวเจ๊มีเรื่องแล้วเจ๊ตายมาจะมีไม่ช่างเถอะเจ๊ตายก็ปล่อยเจ๊ตายเถอะเลเยช่างมันไม่สน อุ้ยหลบเยอะอ๋อด่านนี้ไปด่านมัน multiplayer เนี่ยจำได้ใช่ไหมจำได้ด่าน multiplayer เวลาตีละครั้งแล้วมันจะมีลม อ๋อ อุ้ย นมกระแทกพื้นโอ้แอร์แบ็กยิง แน่นๆอยู่โอ้เอา โอ้ไฟจะลวกหน้าแล้ว เนี่ยคนตีระฆังทำให้มันมีลมใช่จำได้โอ้โหแล้วแม่งมาเยอะด้วยโอ้โห เกราะทั้งนั้น โอ้โหแล้วแม่งตัวใหญ่ด้วย จะเหลือเลยกูคราวนี้ งานเข่า
All right, you bastards, let's see what you've got.
โอ้โหไฟ เต็มหมดเลย มาทางไหนบ้างอ่ะพี่ยังไม่รู้มาทางไหนบ้าง โว้ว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  ทีละคนได้ไหม เรายิงไม่ทันแล้วระเบิด ทีละคนได้ไหม เฮ้ยมันเป็นธนูระเบิดแล้วใช่ปะ ทีละคนได้ไหมทีละคนได้ไหม ทีละคนได้ไหมวู้สุดยอดธนูระเบิดโคตรโหดแต่กระสุนหมดแล้ว อ๋อเป็นอ๋อธนูธรรมดาอ๋อโอเคเป็นธนูระเบิดธนูธรรมดาได้ใช่ไหมสลับได้โอเค โอเคโอเคโอเคเก็บเก็บเก็บ โมมายังธนูระเบิด ไม่มีอ่ะอ๋อมี5ลูกโอเค ก็5ก็ฆ่า5คนอ่ะก็ยิงทิ้งขว้างไปอ่ะเพราะมันเก็บใหม่ได้อยู่แล้ว โอเคโอเค โหมันมีปลาของมายิง โอ้มึงก็แม่นไปนะ อ้าวสวยเช็ด เอ้ย แต่ขอบคุณเป็นสะพานให้กูพอดี มาเพิ่มอีก เอา มึงเข้ามาดิ ไหนตัวที่ยิงเมื่อกี้จะมีใช่ไหม จะเอาใช่ไหมเอาหลบหลบหลบไม่มิดมึงหลบไม่มิด มึงก็ด้วยเปิดเกาะให้กูยิงดีมากตายคู่ มึงก็จะวิ่งมาทำไมเล่ามานี่ทำไมเล่า หมดยังธนูระเบิดหมดแล้ว เก็บเก็บเก็บของฟรีคืน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่โดนโอ้ไม่โดน นั่นแหละ มันเก็บคืนได้เรื่อยนี่หว่าใช่ไหมจากศัตรูเนี่ยดีมากเลยดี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  ก็เก็บได้เรื่อยอย่างเงี้ยพี่ว่า วัดอุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไป อย่าเพิ่งรีบไปให้มันยิงเข้าใจไหมเราอยู่ของเราก่อน โอ้ย โอ้ย โอเคโอเคโอเคเอาปืนกลแล้วกันนะ รีบไปเดี๋ยวมันยิงเราตายเอาเราช้าๆดีกว่า อยู่ไหนวะ มีระเบิดปะโถ เอาเดี๋ยว reload ไม่มีนี่หว่าชิบหายแล้วสาดไปก่อน เรียบร้อย คือล่อมันมาให้มันมาหาเราดีกว่าแล้วเราก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆใช่สูตรเรา คือเราจะไม่ออกไปหามันไงให้มันมาหาเรา จะมาทีละตัว ไม่โดนเลยความแม่นยำปืนที่ไม่มีเลย เรียบร้อย ไหนใคร เอาเหรอกระสุนมาดีมาก มา เฮ้ยอย่าธนูมึงช้ากว่าปืนกลเว้ยเทคโนโลยี bitch you know technology technology bitch you come get me bro technology ม้วนหน้าฮึบปึ๊บปึ๊บม้วนมาเก็บ กระสุนเพียบ เดี๋ยวธนูดิ มีไม่มีลูกอีกแล้ว โอเคเอาปืนกลไว้แล้วกัน Technology bitch เดี๋ยว ได้ละคือเรารู้ว่าเราก็มีปืนแต่มันเยอะเกินไปศัตรูนะเข้าใจไหมนั่นไงเห็นแล้วแบบหยุด หยุดหยุดเลยมึง หยุดเลยมึงไม่ต้องวิ่งเข้ามา หยุดนั่น finisher ตบหน้าสะบัด อ๋อมันใส่เกราะใช่ไหมเราเลยแบบว่ายิงไม่เข้ามันเลย finisher ไม่สำเร็จใช่ไหม ธนูระเบิดมีด้วยมีด้วยเหรอใจเย็นพี่ ออกมาดิออกมาดิโอ้ยิงเฉียดยิงเฉียดยิงเฉียด เฉียดไปนิดนึง อย่าความเร็วเป็นต่อ ยิงก่อนมึงโยนมากูยิงให้เลยเป็นไงความแม่นยำเหนือ ไม่ต้อง ของนี้จัดให้ โอ้ยลมเยอะเดี๋ยว ไม่ ตูม ไม่ต้อง finisher จังหวะนี้ยิงเข่ายิงเข่า finisher finisher ไม่โดนกูกำลัง stun กำลัง แอนิเมชันอยู่เว้ย อย่าแอนิเมชันอยู่ฮะ เทคโนโลยี bitch นั่นเรียบร้อย stun ตีตี ไปไหมโอ้ยมาข้างหลังด้วยเว้ย ฮึบม้วนเดี๋ยวอย่าพึ่ง ยิงเข่า ตีตีตี เรียบร้อย headshot killer ไอ้นี่ก็จะมาทำไมมันถือธนูไม่ใช่เหรอฮะ กระสุนหมดแล้วปืนพก เดี๋ยวเก็บก่อน อ๋อมันปีนอ้อมมันตีเราใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ติดโล่ยิงติดโล่กูยิงเข่าอะฮะ โอ้ย ยิงเข้าหน้ากูเลยทีเดียว ไม่มีระเบิดอีกอ้าว ฮึบ ปักขาปักขาเดี๋ยวกูถอยยาวกูถอยยาวเดี๋ยวกูถอยยาว ฮึบ ไม่ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดแล้วนะเมื่อกี้ เอ้าตันคู่ตีตี มาตีมาตีมา ตีตีแหลกตีแหลกนี่ก็ยืนดูเพื่อนโดนตีฮะทำไม ยืนดูเพื่อนโดนตีครับนิสัยไม่ดีแล้วใครแม่งยิงกูอีกเนี่ยฮะ เก็บของกันอย่าพึ่ง <laughs> ต้องการ item โอเคโอเคโอเคกลับไปลุยต่อ แม่เราก็ถอยเรื่อยๆเพราะว่าศัตรูมันก็มาเรื่อยๆแค่นี้ใช่ไหมเออก็ดีเหมือนกัน เราอย่าเข้าไปหามันต้องให้มันอุ้ย ยิงเข่าเต็มๆเลย นั่นเนี่ยกูเจอแล้ว killer headshot เป็นไงแม่น บอกนะอุ้ยลมพัด อย่าบอกนะเจอไอ้ตัวยักษ์อะไรนั่นอีกอะ มา ไม่ใช่ดีกว่าอ๋อใช้ธนูใช่ไหม ฮึบ ดึง ลมพัดแรง แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นใช้ไอ้ตัวที่จับอะไรที่นั่นเลย <laughs> เอามือเปล่าดึงเลยเมื่อกี้โคตรโหดเลยล่ะ โอ้ จะทำคำรามทำไมใจะเย็นพี่ <laughs> แล้วเอาแค่ไอ้โคบาตีแค่นี้นะ อ๋อลอย กระเด็น มึงมาแค่นี้เหรอ อย่าบอกนะมาแค่นี้โอเค <laughs> มึงมาแค่นี้จริงเหรอเฮ้ยไม่เอาน่ะ ถ้ามึงมาแค่นี้มึงอย่ามาดีกว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ย เก็บของฟรีก่อนกระสุนเต็มแล้วดีมาก เก็บได้ไหมไม่ได้อันนี้ จะตีลังกาทำไม ไอ้ตัวใหญ่นั้นมาแค่นั้นจริงเหรอเฮ้ยไม่เอาน่ะเราแบบอุตส่าห์ลุ้นมันจะได้ boss fight ซะหน่อยนะเนี่ยไม่ได้ boss fight เลยอะไรวะ โอเค โอ้โห เลือดเพียบใครกินสุกี้แห้งแถวนี้ฮะ สุกี้อ่ะกินดีๆระวังซกเล็ก อ๋อหมุนนึกว่าอะไร ติดโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันน้องเพราะเดี๋ยวเรามาแก้ปริศนา puzzle กัน part หน้าแล้วกันเนาะโอเคอย่าลืมชอบก็ like subscribe favorite เช่นเคยนะเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวต้อง dolly กล้องนิดนึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์มันทำไม่ได้นี่ dolly กล้อง นี่เพิ่มความเร็วได้นี่ โชว์ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ